ภูมิภาคยามเช้าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศยามเย็นของชาวยะลานะคะ ซึ่งเขาไปร่วมชมคอนเสิร์ตกลางแจ้ง Music on Street ครั้งที่ 3 เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเย็นของจังหวัดยะลานะคะ ชาวยะลาที่เดินทางไปชมคอนเสิร์ตกลางแจ้งของเยาวชนเทศบาลนครยะลานะคะ เขาใช้ชื่อวงว่าวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา จัดขึ้นที่วงเวียนหอนาฬิกาค่ะ เด็กๆก็นำบทเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงจากประเทศเพื่อนบ้าน มาขับกล่อมให้ประชาชนร่วมรับฟังกันนะคะ 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว เพื่อสร้างสุนทรียภาพสร้างความสุขแล้วก็รอยยิ้ม นอกจากนี้ยังมีขนมท้องถิ่นอย่างขนมโค ขนมจากข้าวเหนียวปิ้ง โรตีน้ำกระเจี๊ยบ ให้ผู้เข้าร่วมชมการแสดงได้รับประทานฟรีด้วยนะคะสำหรับวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลาเริ่มขึ้นเมื่อปี 2551 เยาวชนที่จบการศึกษาส่วนใหญ่ไปเรียนต่อที่สถาบันดนตรีที่มีชื่อเสียง ซึ่งถือว่าวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลานั้นเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับเด็กๆในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ได้มีกิจกรรมร่วมกันทำแบบนี้ด้วยค่ะ
จากใต้พาไปขึ้นเหนือกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่วัดศรีมุงเมืองอำเภอดอยสะเก็ดค่ะเขามีการจัดงาน อยู่ดีกินหวานไหว้เจดีย์ม่านวิหารไทยลื้อครั้งที่2ในโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพิ่มช่องทางสร้างรายได้และขยายโอกาสในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวคัดเลือกบ้านลวงเหนือและบ้านศรีเมืองมุงนะคะเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมีกิจกรรมแบบนี้ล่ะค่ะมาทำขนมครกเนาะตอนเช้าๆแบบนี้ถ้าเกิดทานขนมครกแล้วก็เป็นพื้นบ้านแบบนี้ก็ได้เสน่ห์ไปอีกอย่างมีเอกลักษณ์ในการดำเนินชีวิตทั้งการแต่งกายคำพูดความงดงามของสถานที่ในชุมชนภายในงานมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจัดกาดมั่วพื้นเมืองและสักการะพระธาตุเจดีย์ณพีศรีพิสารมงคลและสักการะพระพุทธรูปในวัดไทยลือค่ะ
เห็นอาหารเช้าๆแบบนี้แล้วเนาะเหมาะจริงๆนะคะ ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดยะโสธรนะคะ นี่คุณปวีณา
ค่ะ
การแข่งขันจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะคะ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2559 จัดที่สวนสาธารณพญาแถนค่ะ
โดยที่บริเวณสวนสาธารณะพญาแถน
ปีนี้ค่ายบั้งไฟแต่ละชุมชนเขาร่วมแข่งขัน แบ่งเป็นบั้งไฟแสน 27 บั้ง บั้งไฟแฟนซีติดร่ม 20 บั้ง การแข่งขันเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับประเพณี ปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวรวมทั้งสื่อมวลชนจากไทยและต่างชาติเนี่ยเดินทางมาติดตามบรรยากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ มีการกั้นเขตรักษาความปลอดภัยในการชมด้วยนะคะทำให้ปีนี้ถือว่าการจัดงานนั้นเป็นไปอย่างเรียบร้อยทีเดียวค่ะ บรรยากาศน่าสนุกสนานมากๆนะคะ เมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพแล้วแต่ละบั้งที่เขาจุดขึ้นไปเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เก่งมากสวยมากนะคะ มีบั้งไฟแฟนซีที่จุดบึ้มพอระเบิดลงมาก็จะเป็นร่มที่ตกลงมาเนาะปีนี้ใครไปไม่ทันไม่เป็นไร
ร่ม
เดี๋ยวปีหน้าไปเที่ยวกันใหม่ได้นะคะสำหรับงานบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรค่ะ